สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านคะกลับมาพบกับตุ๋ยไทยสะใภ้ Japan อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุด คุณสามีบอกว่า ที่สวนดอกไม้นะคะ มีดอกกุหลาบฤดูใบไม้ร่วงกำลังบานนะคะ ก็เลยจะไปที่สวนกันค่ะว่า จะบานสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปถึงสวนแล้วเดี๋ยวตุ๋ยจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ระหว่างทางนะคะ ก็แวะที่จอดรถนะคะ แวะที่จอดรถที่เคยแวะประจำนะคะ แล้วก็ เติมพลังอาหารเช้าของเรานะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็แวะที่จอดรถบนทางด่วนนะคะ ที่เราแวะเป็นประจำเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ของชอบ ถ้าไม่มีเครื่องดื่มนี้นะคะ ก็จะขับขับรถด้วยความกระสับกระส่าย <laughs> เติมพลังกันด้วยเครื่องดื่มก่อนนะคะ แล้วก็ร้านขนมปังร้านโปรดเลยนะคะ มีขนมปัง ชีสเค้กนะคะ ทานแล้วก็ดื่ม กาแฟด้วยอร่อยนักแล แล้วก็นี่นะคะเป็นโมจิโมจิคุรุมินะคะ อร่อยมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปถึงสวนแล้วเดี๋ยวดูในสวนอีกทีนึงนะคะว่ากุหลาบจะบานเยอะขนาดไหนนะคะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสวนดอกกุหลาบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมดอกกุหลาบกันเลยนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ คือ อที่สวนนี้นะคะเขา ทำ พันธุ์ขึ้นมาเองนะคะ ผสมพันธุ์กุหลาบพันธุ์ใหม่ๆออกมาเองนะคะ อย่างกุหลาบพันธุ์นี้นะคะ ในหนึ่งต้นจะมีสองสีนะคะ ก็คือสีออกชมพูแล้วก็สีเหลืองนะคะ ในหนึ่งช่อมีสองดอก ดอกละหนึ่งสีเลยนะคะ มีสีออกชมพูแล้วก็สีเหลือง ในหนึ่งต้นก็มีดอกสีเหลืองด้วยชมพูด้วยนะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ หาดูยากมากนะคะ ตุ๋ยคิดว่าน่าจะมีที่สวนที่นี่ที่เดียวนะคะ เพราะว่า สวนที่นี่เขาเป็นผู้ที่ผสมพันธุ์นี้ขึ้นมานะคะ ทำพันธุ์นี้ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ไม่มีวางจำหน่ายด้วยนะคะ เป็นพันธุ์ที่อยู่ในสวนนี้ที่เดียวนะคะในญี่ปุ่น ที่เจ้าของสวนเขาบอกมาแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ดอกกุหลาบที่เขาทำพันธุ์ขึ้นมาใหม่นะคะ ดอกแข็งแรงมากเลยนะคะ ทั้งแข็งแรงแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ สีสันเนี่ยจะสดกว่ากว่าทุกสวนนะคะ สวยไหมคะ สีแดงก็สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ กุหลาบนี่นะคะ เป็นกุหลาบที่บานในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ที่เห็นเป็นดอกกุหลาบสีขาวๆที่แซมอยู่อยู่ตามต้นกุหลาบนี่นะคะ เป็น เป็นดอกไม้ดวงไฟนะคะ เป็นดอกไม้ประดับดวงไฟเวลากลางคืนนะคะ ในสวนนี้เขาจะเปิดให้ชมกลางคืนด้วยนะคะ ในเวลากลางคืนเขาก็จะเปิดไฟแล้วก็จะเป็นรูปดอกไม้ดอกกุหลาบนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สีนี้ก็เป็นสีที่หายากนะคะ กุหลาบพันธุ์นี้ก็มีเฉพาะที่สวนนี้ที่เดียวเลยนะคะตุ๋ยก็มาทุกปีนะคะช่วงฤดูใบไม้ผลิกุหลาบก็จะบานอีกอีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่บางพันธุ์ก็จะบานทั้งทั้งสี่ฤดูนะคะ บางพันธุ์ก็บานเฉพาะฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็หน้าร้อนอย่างนี้นะคะ ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนสลับกันออกดอกให้ได้ชมกันตลอดทั้งปีเลยนะคะ สีขาวก็สวยนะคะ สวยงามมากนะคะ สวนที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ สำหรับคอกุหลาบ คนที่ชอบกุหลาบนะคะ ถ้าอยู่ในสวนนี้แล้วแล้วก็ตุ๋ยเชื่อว่าไม่อยากออกเลยนะคะ เพราะว่าในสวนแห่งนี้นะคะ มีกุหลาบไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย สายพันธุ์นะคะ ซึ่งสวนมาก ทางสวนเขาก็จะเป็นผู้ผสมพันธุ์ออกมาเองนะคะ คือทำพันธุ์กุหลาบออกมาเองนะคะ แล้วก็มีเฉพาะในสวนที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ คือบางพันธุ์ตุ๋ยก็อยากได้ไปปลูกเหมือนกันนะคะ แต่เขาบอกว่า ติดลิขสิทธิ์มีเฉพาะที่นี่นะคะ แล้วก็ยังมีดอกไม้อย่างอื่นด้วยนะคะ มีดอกบัวด้วยนะคะ ดอกบัวก็กำลังบานสวยงามเลยนะคะ แล้วก็มีดอก ดอกบัว ประดับนะคะ ดอกบัวดวงไฟประดับนะคะ เอาไว้เปิดให้ชมตอนกลางคืนนะคะ ถ้าฤดูหนาวก็จะสวยงามมากนะคะ ฤดูหนาวก็ตอนกลางคืนก็จะมีดอกโบตั๋นให้ชมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ที่นี่เขาจัดสวนได้สวยมากเลยนะคะ สวน ทั้งกุหลาบและก็ดอกไม้นานาชนิดนะคะ หมุนเวียนเปลี่ยนกันบานตลอดทั้งปีเลย สวยไหมคะ พันธุ์นี้ก็หายากนะคะ สวยงามมาก เมื่อวานนะคะ เมื่อวานอยู่ที่ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ เมื่อวาน อากาศอยู่ที่ สิบเจ็ด องศา แต่มาวันนี้ร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ปาเข้าไป ยี่สิบแปด องศานะคะ อันนี้ก็เป็นดอกอเมจิสโตะนะคะ อเมจิสโตะเซจิ ออกเสียงแบบญี่ปุ่นนะคะ ก็จะบานในช่วง เดือนนี้นะคะ เดือนนี้จนถึงเดือน สิบเอ็ด นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกบัวก็สวยนะคะ สวยไหมคะ แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่านะคะ คือไม่ได้ผ่านเลนนะคะ ดอกเขาจะออกสีม่วงนะคะ ก็แปลกเหมือนกันนะคะ เวลาถ่ายรูปออกมาทำไมดอกออกมาเป็นออกชมพูนะคะ แต่ถ้าดูในสวนเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ ออกม่วงๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะ ตุ๋ยก็ ไม่ได้ค้นหานะคะ ก็เน้นที่กุหลาบมากกว่านะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ชมกุหลาบที่สวยงามนะคะ คือ อ่า ก้านดอกของเขาแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็ ทนต่อ อ่า ศัตรู ศัตรูพืชนะคะ ก็คือพวกหนอนแมลงเนี่ยไม่ ไม่มีมากัดเลยนะคะ อ่า แต่เขาก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรนะคะ สวยไหมคะ สีแบบ อืม สวยงามมากเลยนะคะ ชอบไหมคะ สีนี้ชอบไหมคะ เอิ่ม วันนี้นะคะ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะคะ คือวันนี้เดินแล้วรู้สึกว่าเหงื่อออกนะคะ คืออากาศร้อนมาก เมื่อวานหนาว วันนี้ร้อน อุณหภูมิดีดไปเยอะมากเลยนะคะ จากเมื่อวานต้องใส่สเวตเตอร์นะคะ เพราะอากาศหนาว แต่มาวันนี้อากาศแบบสุดๆเลยนะคะ คือร้อนมากเลย สวยไหมคะ สีสันเขาแบบ อื้อหือ สวนที่นี่นะคะ เขาเป็นการผสมเล่นสีดอกไม้จริงๆเลยนะคะ เหมือนกับเอาสีมาแต้มใส่จริงๆเลยนะคะ คือสีแต่ละสีเนี่ย ยอมรับเลยว่าเขาสุดยอดในการพัฒนามากเลยนะคะ สีสวยสด สวยทุกดอกเลยนะคะ นี่ก็เป็นกุหลาบพันธุ์สีเหลือง จะมีเหลืองอ่อนแล้วก็เหลืองแก่ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่เหลืองเข้มขึ้นมาอีกนะคะ สวยไหมคะ ก้านดอกเขาแบบแข็งแรงมากเลยนะคะ ดอกเขาก็สุดยอด กลิ่นไม่ต้องพูดถึงนะคะ หอมมาก บางพันธุ์เนี่ยหอมมาก หอมจริงๆเลยนะคะ หอมทะลุหน้ากากอนามัยเลยนะคะ ขนาดใส่หน้ากากอนามัยแบบชนิดแบบหนาสุดแล้วนะคะ ยังได้กลิ่นทะลุเลยนะคะ สวยไหมคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบกุหลาบนะคะ ถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวตุ๋ยจะพาไปเที่ยวที่สวนนี้เลยนะคะ สวยมาก วันนี้โชคดีที่มาทันนะคะ ถ้าเกิดมาช้ากว่านี้ก็กลัวว่าจะร่วง ร่วงเยอะนะคะ สีนี้สวยมากเลยนะคะ ข้างบนสีจะเข้มมากเลยตรง ขอบขอบดอกนะคะ สีก็จะจืดลงนะคะ สวยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ตุ๋ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สีแดงสดสวยมากเลย เดินไม่เบื่อเลยนะคะ เดินในสวน ซึ่ง วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ คนที่เข้ามาชมกุหลาบก็จะ จะไม่เยอะนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดก็จะเยอะ สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ตอนนี้วัคซีนที่ญี่ปุ่นก็ฉีดไปได้เกือบแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อก็ลดลงนะคะ ลดลงทั่วประเทศก็ถือว่าน้อยมากนะคะ ประมาณหกร้อยคนนะคะ ก็ตั้ง ตอนนี้วัคซีนก็ได้รับเกือบเกือบครบกันทุกคนแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ยอดติดเชื้อลดลง แล้วก็คนก็เริ่มออกมาเที่ยวแล้วนะคะ สวยไหมคะ พันธุ์นี้หายากนะคะ พันธุ์นี้ยัง ยังไม่มีวางขายใน ในร้านขายดอกไม้ทั่วไปนะคะ ช่วงนี้กุหลาบที่บ้านตุ๋ยก็ไม่ ไม่บานเลยนะคะ เพราะว่า อ่า เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็จะ จะเริ่มร่วงไปตามฤดูแล้วนะคะ สีแดงสวยไหมคะ ถามเองตอบเองนะคะ สวยมาก ซึ่งเป็นพันธุ์ที่หาดูยากมากนะคะ สีนี้ก็สวยนะคะ หาดูยากมากเลย อ่า ตรงกลางดอกก็จะมีสีอื่นมาสลับด้วยนะคะ สวยงามมาก สวยนะคะ วันนี้ตุ๋ยเดินแบบ เดินอยู่ในสวนแบบว่า อืม คุณสามีถามว่า อ่า พอหรือยังครับ ก็ขอต่อเวลาไปเรื่อยๆนะคะ ขอต่ออีก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีนะคะ <laughs> ไปกับคุณสามีสองคนนะคะ พอดีว่าเมื่อเช้า อ่า ไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนเสร็จแล้วก็ไปสวนดอกกุหลาบเลยนะคะ ลูกสาวไปโรงเรียนนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ได้มาด้วย ถ้ามาด้วยก็พ่อกับลูกก็จะนั่งรอที่ อ่า ที่ร้านกาแฟนะคะ แม่ก็จะเดินคนเดียว วันนี้พ่อไม่มี ไม่มีลูกมาด้วยนะคะ ก็ไม่มีเพื่อนก็เดินตามหลังแม่นี่นะคะ สีนี้สีหวานมากเลยนะคะ หวานแบบ อื้อหือ โรแมนติกมากเลยนะคะ กลิ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ หอมมาก อ่า สวนที่นี่เขาก็ผลิตน้ำหอมด้วยนะคะ อ่า ในสวนจะมีร้านขายของฝากด้วย แล้วก็จะมี อ่า อ่า น้ำหอมที่ทำจากกุหลาบด้วย วางจำหน่ายด้วยนะคะ สวยไหมคะ พันธุ์นี้ก็หายาก ส่วนมากที่อยู่ในสวนนี้นะคะ เป็นพันธุ์ที่หายากนะคะ คือหาดูข้างนอกยากนะคะ หรือว่า อ่า ร้านขายดอกไม้ ต้นไม้ทั่วไปเนี่ยจะแทบจะไม่มีนะคะ ไม่มีหา หายากมาก คือ ต่อให้คุณอยากได้ขนาดไหน มีเงินขนาดไหนก็ซื้อไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีออกม่วงนะคะ สวย แล้วมี มีกุหลาบพันธุ์นี้ค่ะ พันธุ์ออกใหม่ คือหน้า อ่า กลีบดอกด้านบนเนี่ยจะเข้มมากเลยนะคะ แต่หลังดอกเนี่ยเขาจะเป็นออกสีม่วงๆนะคะ มีสองสีนะคะ กลีบดอกข้างบนนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเข้ม หลังดอกก็จะเป็นสีออกม่วงนะคะ สวย ที่สีเหลือง สีเหลืองพันธุ์นี้หายากค่ะ สวยมาก สวยจริงๆค่ะ สวย สวยแบบไม่มีคำพูดอะ ไม่รู้จะว่า ไม่รู้ว่าจะ เอ่อ บรรยายยังไงให้เพื่อนๆได้ ได้เห็นภาพนะคะ ก็ดูภาพเอาเองแล้วกันนะคะว่าสวยขนาดไหนนะคะ เป็นพันธุ์ที่หายากนะคะ อันนี้ก็พันธุ์หายาก เอ่อ ดอกเขาออกเยอะมากเลยนะคะ บาง บางสายพันธุ์นะคะ ดอกใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามือตุ๋ยอีกนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ เขาเข้าใจปลูกนะคะ เอา เอาหลายๆสีมาปลูกสลับเรียงกัน ซึ่งสวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สีชมพูหาดูยากมาก สีเหลืองนี้นะคะ สีเหลืองนี้ก็จะเป็นเหลืองเข้มขึ้นมาอีกนะคะ ซึ่ง ดอกสีเหลืองพันธุ์นี้นะคะ ก็เป็นพันธุ์ที่ทางสวนเขาทำขึ้นมาเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม อันนี้ก็เป็นดอกไม้จริงนะคะ ข้างบนเนี่ยเป็นดอกไม้จริงที่เขาเอามาลอยในน้ำนะคะ ในกระถางในน้ำ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ